กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะครับยังอยู่กับผมนะครับ Boy พิษณุและหอมรู้โลกรู้เช่นเดิมครับผม่
นี ต้นหอมสกุลตลา
เออสกุลตลานะครับอ่ะมาที่ข่าวของพี่หนึ่งณรงค์วิทย์กันดีกว่านะฮะมาซ้อมคอนเสิร์ต Sleepless Society คุณก็ยังโดนถามนะครับเรื่องของศิลปินก้นหม้ออย่างคุณเบลสุพลนั่นเอง
โอ้เป็นลูกรักนะ
ว่าเรื่องราวเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยมีโอกาสหรือเปล่าที่จะกลับมาคืนดีกันเขาเรียกว่ากลับมาคุยกันอีกอะคุณ
อืม เพื่อจะได้ผลิตผลงานเพลงดีๆออกมา
อืมพี่หนึ่งว่าไงรู้ไหม
ว่า
เรื่องครั้งนี้ไม่มีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเพราะมีแฟนอยู่แล้วและแบบนี้เนี่ยคุณเบนเออคุณเบลเขาจะว่ายังไงนะครับต้องไปถามพี่หนึ่ง
อืมอันนี้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะคะเป็นนักแต่งเพลง
ครับ
แต่งเพลงไหนดังทุกเพลงเก่งมากในเรื่องการแต่งเพลงรัก
จริงๆพี่เคยพยายามเอาพูดตรงๆพี่เคยพยายามเพราะมันเคยมีการพูดคุยกันอะไรเงี้ยครับว่า เหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่า คือคือพี่พยายามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่หนึ่งพยายามแล้ว
ไม่หยุดสาย
อ๋อไม่ใช่เลยนะครับคือคือคือพี่คือคือพี่หนึ่งมองว่าคนน่ะคิดว่าอย่างนั้น
พิธีกรคู่ Boy ต้นหอมน่ารักมากเพิ่มเวลา
นะครับเอ่อขอชี้แจงตรงนี้เลยนะครับว่า ว่า คือคนอ่ะพี่หนึ่งว่าคนอ่ะมองว่ามันเป็นอย่างนั้น นะครับแต่พี่พี่กล้าพูดเลยว่าพี่มีแฟนของพี่อยู่แล้วคนรู้จักพี่หนึ่งมาพี่ไม่เคยมีเรื่องหรือมีข่าวทำนองนี้กับนักร้องที่ตัวเองทำงานด้วยนะครับเพราะว่าพี่ถือว่าเอ่อคือพี่ก็ ก็ รู้จักคำว่าวางตัวนะครับ
อืมก็ confirm นะครับว่าพยายามแล้ว
นะคะ ยังยังไม่ลงรอยกัน
พยายามแล้ว
เอาใจช่วยนะคะ
พิธีกรคู่นี้หน้าเหมือนกันจัง
เอา Boy ทำศัลยกรรมเหรอ
<laughs> คนอะไรเล่นตัวเอง
แต่แต่สิ่งเดียวก็มีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งในร่างกายเสียง
อะไรครับ
หมอยังทำให้ไม่ได้
จริงป่ะนี่คือจะพยายามไปทำเสียงให้มันเล็กกว่านี้
พ่อไอ้เต้าเราเอาล่ะอย่างที่เราทิ้งกันไว้นะคะเรื่องของคุณนุ้ยเกษริน
แปลงแล้วเหรอ
อีบ้าอุ้ยโทษค่ะ คุณนุ้ยเกษรินนะคะเรื่องของการทำงานมีผลทำให้เธอเนี่ยเป็นโรคถึงสามโรคหรือเปล่าต
ใช่ฮะถึงข้นาดโคม่านะฮะเข้าไปตรวจ
องถามกัน
check up ที่โรงพยาบาลนะครับตอนนี้ก็ตรวจพบโรคด้วยนะครับเอาอย่างนี้ตอนนี้
คุณนุ้ยอยู่ในสายกับเราคุณนุ้ยเกษรินสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ไปพบแพทย์มันมีอาการยังไงครับถึงเข้าไปพบแพทย์ครับผม
ก็ก่อนหน้านี้นุ้ยอยู่ๆก็ถ่ายเป็นเลือดค่ะนุ้ยก็แบบ
อืม
ตอนแรกไม่เคยเป็นเนี่ยค่ะก็คิดว่าอาจจะแบบกินอาหารอะไรสีแดงมะเขือท่งมะเขือเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อือหือค่ะ
อืม
แล้วเขาจริงๆมันมันเป็นเลือดสดทั้งวันนะคะแล้วเราก็ มีอาการหัวหมุนนะคะเหมือนกับยืนทรงตัวไม่อยู่แต่ก็ยังฝืนถ่ายละครอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
พอวันถัดมามันก็ถ่ายดำแต่ก็ยังปวดท้องคือกินอะไรปุ๊บก็จะถ่ายเลย
อืม
ก็เลยไปหาคุณหมอค่ะ
แล้วคุณหมอว่าเป็นอาการเป็นอะไรครับตกลงเป็นอะไรครับเนี่ย
ก็หมอหมอเขาก็ให้ admit แล้วก็ สอดสอดกล้องอะค่ะทางคอแล้วก็ทางก้นนะคะสรุปว่า
ค่ะ
กระเพาะอาหารอักเสบแล้วมันเหมือนมีก้อนเนื้อที่อักเสบหมอก็ต้องขูดไปดูว่ามันเป็นเซลล์อะไรแต่มันยังเล็กอยู่ก็ถ้าเป็นเซลล์ร้ายเนี่ยมันก็อาจจะกินยาแล้วยุบได้
อื ม ครับ
ในลำไส้ก็มีริดสีค่ะ เป็นริดสีในลำไส้ข้างในแล้วก็
อืม
พ่วงมากับกระเพาะปัสสาวะอักเสบอันนี้นี่แบบไม่เคยรู้แล้วก็ไม่ไม่ได้คิดถึงตรงเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรอย่างนี้เลยก็คิดแค่ปวดท้องอะค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นกระเพาะ
อืม
อืม
อักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วอีกโรคหนึ่งล่ะคะ
แล้วเจอฝีไง
ฝี
ริดสีในลำไส้ค่ะ
มีฝีในลำไส้ด้วย
ค่ะ มีถามคุณหมอไหมนุ้ยว่าแบบเออสาเหตุเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณหมอบอกว่าอาจจะแบบ พฤติกรรมการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อาจจะเพราะว่านุ้ยเดินช่วงนี้เดินทางตลอดแล้วพออยู่บนรถตู้มันไม่สะดวกหรือบางทีมันต้องทำเวลาอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
แล้วก็จะอั้นอั้นแล้วก็ทานอาหารไม่เป็นเวลาพอว่างเราค่อยทานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสะสมตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะทำแต่งานอย่างเดียวก็คิดว่าคงเป็นโรคกระเพาะปกติอะไรเงี้ยแต่คราวนี้มันพ่วงมาอย่างริดสีนี่ไม่เคยคิดเพราะว่าถ่ายถ่ายทุกวันอยู่แล้วค่ะเป็นคนขับถ่ายง่ายแล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบมันก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากมายอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเป็นแค่โรคกระเพาะพอเจอ ตรวจคราวนี้มันเจอสามอย่างเราก็คงต้องระวังตัวเองมากขึ้นนะคะ
ค่ะคุณหมอบอกมาจากพฤติกรรมการทานการใช้ชีวิตของเราเลยใช่ไหมคะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องแอดมิดกี่วันครับเนี่ยคุณนุ้ย
อ่า
ก็นุ้ยอัดไปสองวันค่ะแต่ว่าวันนี้นุ้ยก็ต้องไปกำแพงเพชรแล้วแล้วมันเซ็นสัญญาไปแล้วแต่ก็พักผ่อนพักผ่อนเต็มที่อะค่ะแต่คิดว่าเรื่องอาหารคงต้องระวังว่านุ้ยเป็นคนทานอาหารรสจัดด้วย แล้วทานไม่ค่อยระวังอยู่กองกินอะไรก็ได้น้ำพงน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเป็นคนติดกาแฟอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องงดงดทั้งหมดค่ะ
ค่ะ คุณหมอแนะนำยังไงใช้ชีวิตนับจากนี้ไปคะนุ้ย
ก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเรื่องของเวลาด้วยแล้วก็การขับถ่ายก็ต้องไม่อั้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อาหารช่วงนี้ก็คงต้องเป็นอาหารอ่อนๆไปก่อนแต่ว่าอาการเจ็บอะไรเงี้ยเพราะส่วนมากนี้ใช้แรงงานนะ
ค่ะ
อาชีพแบบ เหมือนแบบต้องถ้าถ้าไม่บูก็ต้องแบบทำอะไร hardcore นิดนึงเต้นเต้นอะไรเงี้ยก็คงต้องเพลาลง
อ๋อใช่
เพราะตอนนี้มันระบมอยู่อย่างเมื่อวานยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพอวันเนี้ยจะเจ็บหน้าท้องแล้วก็คอกลืนน้ำลายก็จะเจ็บเพราะเมื่อวานมียาชามียาสลบเงี้ย
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
เราต้องผ่าฝีอะไรนั้นออกไปแล้วหรือยังคะ
อืม
ก็ตรงริดสีเนี่ยคุณหมอให้ทานยาแล้วก็ต้องไปเช็คเพราะว่าน่าจะยุบฝ่อเองได้ค่ะ
อืม
อืมไม่
เพราะตอน
อ่ะ
ถึงขนาดผ่าตัด
หน้านั้นคือจริงๆคุณหมอให้ admit ทีนึงแล้วนุ้ยดื้อนุ้ยก็แบบ
อ๋อ
งั้นไปถ่ายละครก่อนละกันแล้วตอนนั้น
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ ยังไหวอยู่แล้วก็พอดีมันเป็นฉากสำคัญเนี่ยนะมันเป็นฉากที่แบบเป็นฉากของเราเลยอะไรเงี้ยก็เลยมาถ่ายละคร
อืม
ครับ
แล้วค่อยกลับไปนอนแต่คุณหมอเขาให้ยามาทานล่วงหน้าแล้วก็พอมาตรวจเพราะผลยาที่ทานไว้อะมันก็ทำให้ริดสีนั้นมันฝ่อตัว
ค่ะ อ๋อ
อืม
ค่ะก็เลยต้องรอดูอาการแต่ไอ้ตรงกระเพาะเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปเช็คดูอีกที
อืม
ก็เราต้องฟังฟังผลว่าเซลล์นั้นมันเป็นเซลล์อะไรแต่หมอเขาบอกว่าถ้าทานยาต่อเนื่องแล้วก็ ไม่ดื้ออะไรเงี้ยมันน่าจะยุบลงไปได้
ครับเออเป็นกำลังใจให้เลย
อืมเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะนุ้ยค่ะนุ้ยต้องปฏิบัติตัวอย่างดีเลยนะเราจะได้เห็นผลงานของนุ้ย
ครับ ครับฝากผลงานนิดนึงครับฝากผลงาน
ค่ะค่ะ
ถ่ายละครอะไรอยู่ตอนนี้
นิดนึงครับ
วันถึงค่ะจะ on air ไปเดือนมิถุนายนนี้แล้วค่ะแล้วก็นเรศวรภาคสี่ภาคห้าเขาบอ
ค่ะ
อืม
กว่ามีถึงภาคห้าก็เริ่มเริ่มตอนนี้เริ่มกลับไปถ่ายแล้วค่ะ
ครับ
เอาล่ะค่ะ
ทุกวัน hardcore มากก็จะสู้ๆ
เอาล่ะสู้ๆนะนุ้ยนะเป็นกำลัง
พักผ่อนเยอะๆ
ค่ะขอบคุณนะ
ใจให้
ครับ
คะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เอาล่ะ
อืม
ต้องมีพฤติกรรมการกินที่ดีดูแลตัวเองอย่างดีนะคะอืม
หลายๆคนเนาะไม่ได้ห่วงเรื่องของการกิน
ทุกคนช่วงนี้มันเร่งรีบอะค่ะ
เราก็เป็นนะ คือ อะไรทานได้ก็ทานอะแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ลืมลืมดูแลไปว่าจริงๆแล้วสำคัญเหมือนกัน
อืม อ่า ใช่ค่ะ
อืม
ก่อนพักโฆษณานะคะเรามีตัวอย่างดีๆของคนในวงการบันเทิงนะคะมาให้ชมกันคนทำหนังเนี่ยเขารวบรวมเงินกันเพื่อช่วยชาวใต้ซึ่งเราปล่อยให้น้องเทคแคร์ไปตามเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ
บันเทิงห้าหน้าหนึ่งสวัสดีครับเทคแคร์ครับหลังจากที่เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับคนทำหนังเขาได้รวมพลังช่วยชาวใต้ไปแล้วครับซึ่งก็ได้เงินมูลค่ากว่าสองล้านบาททีเดียววันนี้ครับเขาจะนำเงินเหล่านั้นมาส่งต่อให้กับผู้ประสบอุทกภัยให้ถึงมือพวกเขาครับรู้สึกไงบ้างมอบเงินสองล้านเลยทีเดียว
ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสมอบเงินตรงนี้แล้วก็ช่วยได้ช่วยเหลือมีมีส่วนร่วมได้ช่วยเหลือเอ่อพี่น้องชาวใต้ที่ยากลำบากอะค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เอ่อทุกอย่างจะว่าสิ่งที่มันเลวร้ายเนี่ยมันกำลังจะผ่านพ้นไป มันจะต้องเจ้าเชื่อว่ามันจะต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนยังไงก็ขอให้เข้มแข็งกันไว้ค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องอ๋องและน้องอลิสนะครับจากภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่เก่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้ที่มามอบสองล้าน
ก็จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกดีตั้งแต่วันที่ร่วมกันหาเงินแล้วค่ะเพราะว่ารายได้หลังจากที่การที่เราแบบขายเสื้อขายซีดีแล้วก็เรียรายเงินในห้างเซ็นทรัลวันนั้นเนี่ยก็วันนี้เนี่ยรวบรวมได้กว่าสองล้านบาทก็รู้สึกแบบดีมากๆเลยแล้วตอนนี้ก็แบบเอามามอบให้กับธนาคารแล้วด้วย
รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้นะครับก็ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยภาคใต้ด้วยครับ
ได้เห็นแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็คงมั่นใจได้เลยครับว่าทุกๆบาททุกสตางค์ทุกๆน้ำใจที่เราได้ร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับจะถึงมือพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับ